สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะพามาดูเรื่องของการทำจานใบไม้สู่เมนูอาหารสร้างเสริมสุขภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นตะกูยักษ์ อันนี้เป็นลูกของตะกูยักษ์นะครับเนาะ อันนี้อยู่ในชุมชนละเปิดปลูกมาเมินแล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะต้นนี่ก็ประมาณสิบปีแล้วนะครับเนาะ ในการที่จะเข้าไปให้ความรู้ครับป้าอุ้ยแม่อุ้ยหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยเราต้องเป็นก่อนนะครับ ถ้าเราบ่จ้างไปสอนเปิ้นนี่มันจะแลดูบ่มีความเป็นอาชีพมืออาชีพนะครับ อันนี้เป็นเขาก็เก็บใบไม้ที่อยู่ในชุมชนนี่แหละฮะมาทำแล้วก็มาทำเป็นจานใบไม้นะครับ ในขั้นตอนในการทำก็ใช้เวลาประมาณสี่นาทีก็เอาใบที่หล่นนะครับ มันเป็นงานแฮนด์เมดนะครับเนาะอันนี้เขาทำที่บ้านแซะตำบลควันอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ <coughs> แล้วก็เขาก็ทำกดลงไปเลยนะครับ นี่เขาก็คือคนในชุมชนทดลองทำแต่ต้องปฏิบัติได้จริงนะครับนะครับป้าอุ้ยแม่อุ้ยชอบขนาดในเรื่องของการทำกิจกรรมเขาก็ใช้เทคนิค Occupational Therapy ใจกิจกรรมบำบัดนำไปใจกับชุมชน เด็กละอ่อนพ่อแม่พี่น้องสามารถทำได้หมดเลยนะครับนะครับเนาะซึ่งจับต้องได้สัมผัสได้ใจทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนนะครับและให้เกิดประโยชน์ในการทำอย่างต่างๆนะครับบ่ใจว่าทำยากซับซ้อนมีเงินมีไขอย่างเยอะแยะนะครับในการทำก็จะว่าเกิดขึ้นกันในชุมชนและบ่เกิดความยั่งยืนกันในชุมชนนะครับเนาะเรื่องกิจกรรมต่างๆเขาเป็นการที่จะเข้าไปสอนเพื่อให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้คิดเขากับว่าถ้าเป็นเมนูอาหารนะครับเขาก็จ้านไอ้ใจจานใบไม้นะครับเนาะเขาก็มีการเพื่อเปิ่นคิดเมนูอาหารที่เกี่ยวกับสร้างเสริมสุขภาพในเรื่องของเกี่ยวกับเบาหวานความดันอะไรต่างๆนะครับเนาะคิดเมนูอาหารพื้นบ้านเลยนะครับใจพืชผักสมุนไพรส่วนประกอบอย่างต่างๆที่มาปรุงอาหารนะครับงามขนาดเลยอันนี้เป็นจานใบไม้ใบตะกูยักษ์นะครับที่ทำนี่บอกใจว่ามาอู้มาโม่มาล้มนะครับทำแต่แต่นะครับนี่ดูน่น่ากินมากเลยนะครับเนาะนี่เป็นผักเชียงดานะครับเนาะป่าแห้งนะครับนะครับอันนี้ก็ใส่เนี่ยเห็นก็พัดหนึ่งต่างๆนะครับจานใบไม้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมันจะหัวก็บ่มีทางครับเพราะเราสามารถวางตั้งห้าจันและจันตัดกลางเนี่ยเขาใจแบบว่าใบที่มันบ่มีหูอ่ะเขาใส่ห้องเข้าไปแล้วก็กดใจความร้อนเทคนิคพวกนี้ในส่วนของใบตะกูยักษ์เนี่ยมันจะมียางของมันในตัวนะครับเนาะนะครับบางคนใจใบอย่างอื่นอ่ะก็แล้วแต่เลยครับแล้วแต่สะดวกนะครับเนาะที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาเน้นพยายามลงทุนต่ำนะฮะป้าอุ้ยแม่อุ้ยสามารถทำได้บ่ต้องมาตากาวบ่ต้องเสียเวลานะครับ อีกอย่างใบตะกูของเรามันมีอยู่แล้วในชุมชนเราบ่ต้องเดือดร้อนไขนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะครับเป็นเศษตีอยู่อย่างน้อยก็ลดในเรื่องของการเผา ลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนี่เราก็มีการสัมภาษณ์ คือแม่หลวงนะครับ มาอธิบายสรรพคุณอาหารนะครับนี่เราทำผ่านกิจกรรม ได้ความรู้แถมได้กินอาหารล้ำๆนะครับเนาะบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเขาจัดตั้งนอกสถานที่จะมีคณะกรรมการเข้าไป ร่วม สัมภาษณ์บรรยายอะไรอย่างต่างๆเพื่อแข่งขันเจ้าบ้านมีความสุขมากเลยนะครับ ในการทำกิจกรรมอย่างต่างๆ ซึ่งกิจกรรมดีๆแล้วนี่เขาก็จะได้ คือจัดแถมสักรอบนะครับเดี๋ยวรอปีหน้านะครับเนาะปีหน้าเขาวางแผนนะจะทำในเรื่องของ โกนพุ่งโกนพึ่งนะครับสร้างเสริมสุขภาพสร้างเสริมรายได้ และอาจจะมีเมนูอาหารผสมผสานเข้าไปนะครับ ในการเตรียมอย่างต่างๆเนี่ยมันมันต้องเตรียมองค์ความรู้ องค์ความรู้ที่ได้จะต้องมาจากชุมชน แล้วเราไปเรียนรู้ เน้นแลกเปลี่ยนเอ่ยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันนะครับความรู้มันบ่มีสิ้นสุดความรู้สามารถค้นหาจากชุมชน จาก ในช่องทางต่างๆในออนไลน์นะครับก็จะสามารถทำให้เรามีองค์ความรู้และก็ให้ป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้เรียนรู้ อันนี้เป็นจานใบตะกูยักษ์สร้างเสริมสุขภาพตามแนวคิด บี ซี จี โมเดลนะครับอันแรกก็จะเป็น Bio Economy สองก็จะเป็น Circular Economy สามก็จะเป็น Green Economy นะครับของทำอย่างต่างก็มีหลักการอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบตัวอี้กันก่อนนะครับถ้าท่านได้มี องค์ความรู้ต้องการแชร์ก็ยินดีนะครับสวัสดีครับ
จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเหนือทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะ